ครับ สวัสดีครับ ผมพ้อกันอีกแล้วครับ ก้อนคำ อีสานบ้านแมดครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งพายุเข้าครับพี่น้องครับ ลมแฮงแฮงครับพี่น้องครับ เบิ่งดูครับ ลมแฮงแฮงครับพี่น้องครับ มืดฟ้ามัวดินไปหมดครับพี่น้องครับ เบิ่งดูครับพี่น้องครับ ผมบ่ฮู้ว่ามันสิตกลงมาแล้วครับ สิท่วมหรือบ่ท่วมครับพี่น้องครับ แต่ว่าลมแฮงเป็นตาหน่ายครับ เบิ่งดูครับพี่น้องครับ มันมืดฟ้ามัวดินไปหมดครับพี่น้องครับ ลมก็ลมแฮงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาไปอีกเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีกฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ เป็นตาย้านครับพี่น้องครับ เบิ่งดูครับ มืดไปหมดเลยครับ มืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าฝั่งทางผมอยู่เมืองสรวงพุ้นคือสิบ่มีหรอกครับ ฝนเมืองทรงครับ พู้นครับ เพราะว่ามันยังบ่ทันครึ้มไปฮอดพู้นเลยครับ ผมอยู่นี่แหละครับ โอ้ย มืดฟ้ามัวดินไปหมดครับพี่น้องครับ อันนี้ก็บ้านแมดครับ อันนี้ก็เสาสัญญาณโทรศัพท์ครับ คือว่ามืดฟ้ามัวดินไปหมดแล้วครับพี่น้องครับ พู้น เบิ่งครับพี่น้องครับ พู้นน่ะ เบิ่งดูครับ ข้าวกำลังงามครับพี่น้องครับ กำลังหว่านปุ๋ยพอดีพอดีครับพี่น้องครับ โอ้โห คันตกมาอีกรอบนี้ครับ นาทาม คันตกบ่หยุดนี่ขาวจันทร์พานเลยแหละครับ น้ำครับพี่น้องครับ เบิ่งดูครับพี่น้องครับ เป็นตาย้านเนี่ยครับพี่น้องครับ ไอ้พู้นอีกเสาสัญญาณโทรศัพท์อีกเสาหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันตกครับพี่น้องครับ อยู่เทิงหัวผมนี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นตาย้านอีหลีครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อคืนครับ น้ำก็พอดีงันหน้าครับ พอดีข้าวเลยครับ ข้าวกำลังแห้งตาย พอน้ำพอดีเลย คันตกซ้ำอีกมื้อแลงนี่ โอ้ย แฮ่งสิดีครับ แต่ว่านาทามสิล้นตี้ครับพี่น้องครับ พู้นนะครับ มืดฟ้ามัวดินมาหมดแล้วครับพี่น้องครับ พี่ครับทางนี้ครับ หันอ้อมเลยครับพี่น้องครับ พี่ครับเบิ้งเอาครับลมแห้งเป็นตะไนครับพี่น้องครับ เบิ้งดูเป็นตะยานครับพี่น้องครับ ครับ ก่อนฝนจะตกผมก็ขอจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับผม